สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับอยู่กับ MC ลำต้นครับในรายการหอการค้าพาชิมครับ และตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของงานงิ้วจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2565 ครับ โอ้โหตอนนี้คึกคักมากครับคุณผู้ชม และก็บรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียวครับผมงานของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมนะฮะจากน้องๆนะฮะโรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์ครับผมทุกๆโรงเรียนครับจะมาแสดงที่นี่ครับมีทั้งหมด2เวทีด้วยกันครับเวทีมังกรและเวทีหงส์ครับแต่ว่าหน้าที่ของผมในวันนี้ตามชื่อรายการเลยหอการค้าพาชิมจะพาทุกท่านครับไปดูร้านค้ากว่า 300 ร้านค้าที่มาออกบูธนะครับผมขายอาหารกันในงานงิ้วแต่ถ้าเกิดใครที่มางานงิ้วครับต้องมาทานทุกร้านให้ได้มีระยะเวลาการจัดงานทั้งหมด10 วันครับ10 วันนี้คุณต้องทานให้ได้ครบทุกร้านนะครับผมเพราะฉะนั้นหน้าที่ผมคือจะแนะนำคุณให้ไปเจอนะครับแล้วก็พบกับร้านค้านะฮะที่อยู่ภายในงานของเรากว่า 300 ร้านค้านั่นเองครับอาจจะมีร้านไหนบ้างไปกันเลยครับผม